อยากจะล่องเรือไปหาเกาะสวรรค์ลอยน้ำเหรอ ถ้ามันยากที่จะเป็นจริง งั้นทำมันขึ้นมาเลย เจนและลิลลี่ลอยคออยู่บนทะเลไปพร้อมกับที่นอนเป่าลมมานานหลายร้อยปี ถึงเวลาแล้วที่จะทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่านี้ นี่เธออย่าไปหน่อยได้มะฉันจะติดขอบอยู่แล้วเนี่ย เธอนั่นแหละตัวใหญ่แขนจะโดนน้ำอืดไปหมดแล้ว เฮ้ยก็ได้ พอกันเทมันเล็กไปสำหรับเราสองคนอะ แบบนี้ไปเกาะสวรรค์ไม่ถึงแน่ๆเลย เฮ้ยมาถึงจนได้ เอ้าที่นี่มันทั้งเสียงดังแถมก็มีคนเต็มไปหมดเลยอะ เฮ้ยทำไงดี แบบนี้ไม่หนุกแน่ จะดีไม่น้อยถ้าเรามีเกาะสวรรค์ส่วนตัว งั้นเราก็ทำมันขึ้นมาเลย เก่งแบบพวกเราอะง่ายอยู่แล้วโอ้นั่นสิ จะรออะไรไปกันเลย เกาะสวรรค์พี่มาแล้ว สาวๆจะต้องสร้างฐานของเกาะสวรรค์ก่อน ก่อนอื่นเลยต้องใช้แผ่นโฟมแล้วก็แผ่นไม้ ทีนี้เราก็เริ่มได้ ทีนี้เราต้องวางบอร์ดไม้ สัก 4-5 อันน่าจะโอเค ทีนี้ก็ต้องยึดมันให้ติดกัน โดยเราจะใช้สกรูและสว่านในการยึดไม้ให้ติดกัน เย้ฐานได้แล้ว ไปกันต่อเลย เราจะเว้นช่องว่างเอาไว้ เพื่อที่จะมีเซอร์ไพรส์ตอนหลัง เอาล่ะ ได้เวลาวางแผ่นโฟมแล้ว มันจะทำให้เกาะของเราลอยได้ ทีนี้ก็จะต้องใช้แผ่นยึดกับสกรูมา ติดโฟมเข้ากับแผ่นไม้โดยยึดด้วยสกรูรอยต่อจะต้องติดกันแบบนี้ เราก็จะเว้นไว้ตรงกลาง เก่งมาก ทีนี้ส่วนที่ยากที่สุดก็ผ่านไปแล้ว เราอยากให้เกาะสวรรค์ของพวกเราดูสวยกว่านี้ พวกเราจะต้องใช้กระดาษทรายหยาบ เพราะว่าพื้นน่ะมันจะได้เหมือนพื้นทราย เหมือนทรายจริงๆเลย ยึดกระดาษทรายไว้กับแผ่นโฟมหนา เกาะสวรรค์จะขาดสีเขียวไปได้ยังไง ใส่หญ้าปลอมที่สามารถเปียกน้ำได้ลงไปเลย แล้วก็ปักตะปูเข้ากับหญ้าปลอมให้มันติดบนแผ่นโฟมของเรา แค่นี้เราก็ได้เกาะลอยน้ำมาแล้ว เกาะของเราต้องมีที่นั่งสบายๆเอาไว้บังแดดบังลมได้ด้วย ไม้เนี่ยน่าจะทำบังกะโลได้นะ เอาล่ะ งั้นเราเอามาต่อกัน ค่อยๆเจาะรูบนแผ่นโฟมให้เป็นรู แล้วก็ปักไม้ไผ่ลงไป มัดข้างบนรวมกัน แล้วก็ทำผนังจากก้านกก สวยงาม เราจะได้ที่หลบแดดแสนน่ารักมาแล้ว แค่โยนผ้าห่มแล้วก็พร้อมที่จะกระโดดเข้าไปนอนเลย ระวังเจ็บหลังนะจ๊ะ เราน่าจะทำให้เกาะสวรรค์ของเราสวยด้วยนะ ใช่ และฉันก็ชอบสีเขียวมากๆเลย เราน่าจะปูพื้นด้วยหญ้าเทียม แล้วก็ปักรั้วสีเหลืองนี่ลงไปด้วย ใช่ เสียบไว้แบบนี้เพื่อเป็นรั้วของเกาะเรา นี่ไง สวยเลยที่อาบแดด เกาะของเราขาดทรายจริงไปได้ไง ขโมยทรายมาจากหาดข้างๆ แค่นี้ก็พอแล้ว คือหนักไปจมแน่ๆเลยแค่ยกออกมาโดยที่ไม่ให้เจ้าหน้าที่ดูแลเห็นเข้า แล้วก็ได้เวลาเททรายใหม่ของเรา เรามาลองลอยเกาะของเรากัน ตกแต่งเพิ่มด้วยธงสีขาวซะหน่อย แล้วก็ใส่สีเขียวเพิ่มอีก ให้กลายเป็นครึ่งเกาะครึ่งอเมซอน แล้วก็ใส่บอนของเราเวลาอยากออกมานอนดูดาว จากนั้นก็เททรายให้เราขโมยมันเลย <laughs> เทให้ทั่วเลยนะ แล้วก็กางร่มเมื่อกลัวดำเกินไป แค่นี้เราก็ได้เกาะสวรรค์ของเรามา 80% แล้วนะ งั้นไปล่องเกาะกันเลย และนี่คือสาเหตุว่าทำไมเราต้องเว้นรูไว้ตรงกลาง เพราะว่าเราเนี่ยจะได้สามารถตกปลาหาของกินจากตรงนั้นได้ ไม่ต้องใช้เบ็ดตกปลา แค่ตะข่ายนี้ก็พอ สิ่งที่เราต้องทำคือนั่งรออยู่เฉยๆ โอ้ยเจนเธอเก่งมาก ใครๆก็ชอบสร้างปราสาททราย แม้ว่าเราจะโตแต่กิจกรรมเนี้ย เวลาไปทะเลทีไรก็ต้องมานั่งเขี่ยทรายเล่นทุกที ใช่ พอมีเวลาว่างมาลอยคอบนเกาะสวรรค์แบบนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรทำเลยอะ ลิลลี่และเจนไม่อยากจะบอกว่านางสองคนนี้เตรียมตัวมาพร้อมเลย เพราะถึงขนาดเอาผลไม้มากินยามเบื่อด้วย แล้วเราก็สามารถเพลิดเพลินไปกับน้ำมะพร้าวที่มาจากธรรมชาติ 100% แถมอร่อยสดชื่น จะขาดสับปะรดไปได้ไง อร่อย เกาะของเรามีครบหมดทุกอย่าง หากรู้สึกร้อนอยากจะนั่งพักก็สามารถเข้าไปหลบแดดที่บังกะโลได้ หรืออยากจะเดินบนหาดทรายแสนนุ่มเราก็มีพร้อม หรืออยากจะอาบแดดที่โซนตัวแดงก็มี แล้วก็มีบริการพัดฟรีหากคุณร้อนเกินไป และถ้าอยากจะเล่นน้ำแล้วก็ไม่มีปัญหา เพียงแค่เล่นในบ่อขนาดเล็กของเรา ไม่จำเป็นต้องแย่งใครเล่นอีกแล้ว และถ้ามีเวลาเหลือก็สามารถลงไปดำน้ำดูปะการัง หรือว่าเก็บเปลือกหอยใต้ท้องทะเลขึ้นมาดูก็ได้นะ ใครว่ามาทะเลแล้วจะพลาดการดำน้ำตื้นกัน แต่ว่าเซอร์ไพรส์น่ะกำลังจะมา เมื่ออาทิตย์ลับขอบฟ้า สาวๆจึงตกแต่งเกาะสวรรค์ด้วยไฟแล้วก็เทียน ดูสิ ดูสวยแล้วก็โรแมนติกไปอีกแบบ ตอนนี้เห็นดวงดาวนั่นมา มันใหญ่กว่าในเมืองซะอีกนะ ลมเย็นๆของทะเลอาจจะทำให้เราหนาวได้ ใส่เสื้อหนาๆหน่อย สุดยอดจริงๆ นี่แหละเขาเรียกว่าเกาะสวรรค์ของจริง อย่าลืมถ่ายรูปไปอวดเพื่อนๆด้วยนะ <laughs> คุณชอบเกาะสวรรค์ของเราไหม คอมเมนต์เลยหากคุณอยากสร้างเกาะสวรรค์ส่วนตัวของคุณให้เป็นจริงขึ้นมา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปฮาๆจาก Troom Troom Wow กดเลย